ศูนย์แห่งซวย ขายรถแห่งซวยแล้วไม่รู้จักรับผิดชอบ ถ่ายไว้เลยนะแล้วบอกต่อกันให้ทั่วประเทศว่าอย่ามาซื้อรถที่นี่อีก ผมซื้อมาเนี่ยยังไม่ทันได้ป้ายขาวเลยรถมันก็เจ๊งถ่ายไว้เลยถ่ายไว้ ให้มันรับผิดชอบเนี่ยมันก็บ่ายเบี่ยง
นี่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงยุพา
ยูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อย่าเพิ่งหาคนรับผิดชอบเลยครับท่าน ตอนนี้ผมว่าเรายุติเรื่องนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่ภาพลักษณ์ของโชว์รูมของเราจะเสียไปมากกว่านี้
จะทำอะไรก็รีบทำเถอะ
เสี่ยครับ เสี่ยใจเย็นก่อนนะครับ มันอาจจะสื่อสารกันผิดก็ได้
ตอนนี้มันหมดเวลาคุยแล้ว ไม่เปลี่ยนรถให้ใช่ไหม ได้ผมเสี่ยป้อไม่ง้อครับ ผมมีเงินเยอะแค่เนี้ยมันเศษเงินผมแต่โลกต้องรู้ว่าที่เนี่ยมันเอาเปรียบผู้บริโภคผมจะไปฟ้องสคบ ถ่ายไว้เลยใครมีไลฟ์สดเข้ามาใกล้ จะได้เห็นผมด่าประจานให้ชัดๆถ่ายเลยถ่ายไว้เลยทั้งศูนย์ทั้งรถทั้งคน อย่าให้มันมีจุดยืนในสังคม นี่เหรอที่คุณทำกับลูกค้า
คุณยอดชายครับ
ครับ
เอ่อ เรื่องคนประท้วงเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
ไม่รู้สิครับ เพราะเราไม่ได้ตรวจเช็คสภาพรถของลูกค้า เลยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ที่แน่ๆ ภาพลักษณ์ของบริษัทติดลบไปแล้ว
โอ้ อย่าให้พลาดล่ะ ไปก่อน
โลกต้องรู้ว่าที่เนี่ยมันเอาเปรียบผู้บริโภคผมจะไปฟ้องสคบ ถ่ายไว้เลยใครมีไลฟ์สดเข้ามาใกล้
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ
พูดเหมือนคุณเทวันเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะครับ
แปลกยังไงคะ
ก็แปลกตรงที่ว่า ถ้ารถมีปัญหาจริง ทำไมไม่ยินยอมให้ทางเราตรวจเช็คแบบนี้ก็แสดงว่ารถไม่ได้มีปัญหา เพียงแต่อยากจะสร้างเรื่องให้ทางเราเสื่อมเสียชื่อเสียงแถมยังมีสื่อมาทำข่าว เพื่อเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะด้วยนะครับ
และนี่คุณกำลังต้องการจะสื่อสารอะไร
ผมว่าจะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เป็นศัตรูกับท่าน หวังทำลายท่าน จะมีอยู่เพียงคนคนเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือคุณเสก Luxurious Car
แล้วคุณเจตนาเขาเชื่อเหรอครับ แต่มันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าคุณเสกอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับ
จะใช่หรือไม่ใช่คุณเสก ท่านประธานก็ไม่อยู่เฉยแล้วล่ะครับ
คุณยอดชายหมายความว่ายังไงครับ
ไอ้ขี้ขลาด
ท่านคะจะให้เรียกรปภไหมคะ
ไม่ต้อง เอาไว้ก่อน
แต่
เอาไว้ก่อน
ค่ะ
ไอ้เจด กูสามารถแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทมึงได้เลยนะ
ดีแต่ยืมมือคนอื่น นิสัยไม่เคยเปลี่ยน
กูไปทำอะไรให้มึง
มึงไม่ต้องมาตีหน้าเซ่อเลยนะ
คุณพ่อคะ ใจเย็นค่ะคุณลุงอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยก็ได้ ค่อยๆคุยนะคะ
ถ้าไม่ใช่ฝีมือของมัน แล้วหมาที่ไหนมันจะกล้าทำ
ไอ้เจด
มึงก็ยอมรับมาแบบลูกผู้ชายสิวะ ว่ามึงวางแผนดักทำร้ายกูลับหลังกี่ครั้งแล้ว
กูไม่รู้เรื่อง
กูลืมไป ว่าคนอย่างมึงมันขี้ขลาดตาขาวไม่มีทางยอมรับออกมาตรงๆหรอก
กูบอกว่ากูไม่รู้เรื่อง
มึงเก็บคำพูดของมึงไว้พูดกับตำรวจ ในวันที่กูมีหลักฐานเอาผิดมึงได้ เสก คนอย่างมึงนะมันขี้ขลาดตาขาวกล้าทำแต่ไม่กล้ารับ มึงจำไว้เลยนะว่าไอ้แผนบ้าๆของมึงที่จะดักทำร้ายกูทั้งดักปล้นทั้งดิสเครดิตบริษัทกูนะ หรือว่าแผนชั่วๆอะไรในสมองของมึงน่ะ มึงอย่าหวังเลยนะมึงจะสำเร็จ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.